สัมภาษณ์เรานี่เกือบโดนเข้าเลย ฮะนี่เดี๋ยวพี่จียินต้อนรับนะครับแล้วก็ไปหาพี่เจที่นู่นได้เลยนะรู้ป่ะพี่เจนะถ้าถ้าเขาจะให้เซ็นนะเขาจะเขาถ้าใครไปรอเขาเขาให้เซ็นทุกคนให้ถ่ายรูปทุกคนแต่ต้องต่อแถวนะ เขาจะเป็นคนสุดท้ายอ่ะที่อยู่นะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแกนั่งให้เซ็นอยู่คนเดียวต้องนั่งโต๊ะด้วย โอเคครับ เจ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  นี่ก็ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีแล้วครับอันนี้ก็อยู่หมู่บ้านสินทรัพย์ครับนี่ครับ อยู่หน้าหมู่บ้านผมครับ ไป เดี๋ยว ไปขึ้นรถบัสกันเพื่อไปลงฟิวเจอร์แล้วไปต่อรถตู้ครับไปลงราชมังกันครับ นี่ครับบรรยากาศครับข้างหน้า นี่ครับผมก็ มาถึงแล้วครับนี่ไปเดี๋ยวเราไปเอาบัตรที่น้องบอยนะครับ อันนี้ก็มาถึงแล้วครับตรงหน้าสนามแล้วครับเพิ่งลงจากรถตู้มาครับก็บอลก็เริ่มแข่งแล้วไป ผมไปเอาบัตรที่น้องบอยครับเดี๋ยวผมจะรีบเข้าครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่บิ๊กบิ๊กครับ สวัสดีครับ กินซุปอาหารครับ ไปครับไปหาน้องบอยกัน นี่ไปดูกันว่าบอยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงสนามแล้วครับนี่ครับนี่ครับรอเดี๋ยวรอน้องบอยครับเอาตั๋วมาให้นี่คอตโต้เพ เดี๋ยวรอหน่อยครับเดี๋ยวน้องบอยไปรอตรงข้างหน้า อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันโอ้มารอถึงข้างในเลยแค่ตะเกียว เข้ายังเข้ายังปะเข้าดีกว่า เออโอเคไม่เป็นไรอยู่คนละโซนคนละมุมโอเค โอเค เดี๋ยวเจอกัน W W W ไปเข้าเถอะครับไปกัน นะครับ โอเค เข้านี้เลยดีกว่า นะครับ เข้ากัน ไปเดี๋ยวเราเดิน โซน W กันครับ อันนี้ได้ป่ะครับน้อง โอเค
เดี๋ยวสแตมป์เข้ามาเลยครับ
ไป ขึ้นก่อนครับ ไปขึ้นไปต่อ ชั้นสองอ่ะ ขึ้นมาเหนื่อยเลย บรรยากาศครับ ราชมังครับกีฬาสถานครับ นี่ก็เชียร์ไทยครับ นี่ก็ hardcore อันนี้ก็ วี วี พี ครับ แต่เราไม่เข้าเราไม่เข้าอีกอันหนึ่ง นี่ครับรถบัสครับทีมชาติไทย นี่ครับผมเพิ่งเข้าไปด้านนู้นมาผมออกมาผมจะมาอยู่ฝั่งนี้เนี่ยปั๊มมาแล้ว
ครับผมเดี๋ยวสแตมป์ใหม่ก็ได้
ใช่ชั้นสองครับอ่ะสแตมป์ให้พี่อีกทีนึง ครับซุ้มช้างครับไปไปกัน ขึ้นกัน เปลี่ยนไม้มุมครับ ชาไทยก็สีขาวดิ อันนี้ก็ อุลตร้าไทยแลนด์ครับ นี่ก็อุลตร้าครับผมมาอยู่ตรงฝั่งอุลตร้าครับ อันนี้ก็อุลตร้า มากันเยอะพอสมควรครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บน ดับเบิลยู สอง ครับเป็นไงครับบรรยากาศ อ่า วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับผมก็อยู่ อยู่ในราชมังครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เชียร์ไทยครับ ส่วนด้านนี้ก็ hardcore กระหยอม สุดครับกลุ่มนี้ผมบอกเลย ถ้าเรื่องเชียร์อันดับหนึ่งของไทย ทีมชาติไทยเลยต้องยกให้เลยอุลตร้าไทยแลนด์ ผมไปที่ไหนก็เจอแต่กลุ่มนี้ครับที่เชียร์กันเป็นเป็นปึกเป็นแผ่นแล้วก็เชียร์กันเก้าสิบนาทีไม่หยุดนับถือนับถือขอบอกว่านับถือครับสุดยอด นี่ครับดูครับ เชียร์ หมดเวลาครับ ครึ่งแรก ก็ยังเสมอกันอยู่ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ เจครับเจ อ่ะ
หนึ่งสองสาม
แล้วอีกสองอ่ะ
พี่สุพรกับพี่ตุ๋ม
อ๋อนั่นน่ะเขานั่งอยู่ไง
ฝั่งนู้น
ใช่ นี่เราไม่มีกองหน้าเนี่ยเจ๊ด้วยเนาะบอลไม่มีกองหน้านะบอกจริงเลยโยนไปก็เท่านั้นตัวเล็กๆงั้นเลย ไม่มีตัวใหญ่ใช่เสียงหน้าหมดเนาะ ฮะ เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันที่สงขลาเนี่ย
โอเค เจนิส เจี๊ยบทำไมวันนี้มาได้อ่ะ
ก็มาก็ ผู้ใหญ่ก็เชิญ
จอบไม่ผู้ใหญ่มาได้เนี่ย
ว่างครึ่งแรกครึ่งแรกผู้ใหญ่นั่งหลับไปสัก
รถว่างป่ะเดี๋ยวกลับด้วยเดี๋ยว
ไม่ว่าง
ไม่ว่างแล้ว เต็มแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไร
ไม่เจอกันร้านก๋วย
ว้าวนี่ตรงกลางเลยครับ
ไม่ไป สิบห้าชั่วโมง
นี่ไทยก็เปลี่ยนครับจากซ้ายไปขวาไปเป็นขวาไปซ้ายครับเสื้อขาวเหมือนเดิม ไต้หวันก็เสื้อ น้ำเงินครึ่งแรกผมก็มาช้านะครับอ่ะโอเคนี่เตะแล้ว
เสกสรร ราตรีจริง บอกแล้วมันเล็กยี่สามยูยี่สาม
ใครยิงนะพี่เสกสรรเหรอ
ราตรี
เสกสรร ราตรีครับ ละระยองส่งเข้าประกวดกำลังฮอตเลย
เออเอาหน่อยดิวะ มาสิบเจ็ด
เนี่ย พี่ภาพช้า
เสกสรร ราตรี มงกลางกระบาลเลยดูดิอยู่ยี่สิบสามมันกำลังฮอตอยู่ตอนนี้ แต่ดูหน้าไม่มีใครเลย
ไม่ฟัง
โอ้ชอบลูกเล่นเล่นกลางประตูเลย
เจ ยิง ใครเจ็บเนี่ย
ของเขาของเขา
อ๋อของเขาเหรอ
มันเอาอะไรไปให้
ไม่แต่ของเราเท่เท่เปลี่ยนไปออกออกไปอะนะ
อ๋อเท่
โอ้อะไรวะ
บอลไม่มีหน้านะพี่ก็ต้องใช้กองกลาง
เนี่ยดูดิอย่างเงี้ยส่ง นั่น
โอ้โห ไอ้นิวเหรอ
ไอ้นิวอีกแล้วสามทีแล้ว
เจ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  เจครับชนะครับ ชนาธิปครับ เจชนาธิปชนาธิป เจครับแต่เจครับชนาธิปครับชนาธิป นิวดูไว้นิวดูไว้โอ้โคตรสวยเลย นิวดูไว้นิวดูไว้ทิติพันธ์ดูไว้ โอ้ย โอ้ยเจเกือบได้อีกแล้วมง ครับ อันนี้เราชื่ออะไรเอ่ย ฮะ ชื่อครีม โอเคอันนี้เราเป็นแฟนเราติดตามใครอยู่นะครับเจเหรอมา มาตามพี่เจใช่ไหมครับแล้ว แล้วเราเคยไปเชียร์พี่เจที่สโมสรยัง อ้าวต้องไปแล้วถ้าถ้าเป็นแฟนตัวจริงต้องไปแล้วครับบอกเลยใช่ปะ มีโอกาสไปนะครับเรารู้ป่ะพวกพี่เป็นแฟนพันธุ์แท้บีจีปทุมนะใช่ที่เจอยู่ พี่ พี่เจอ่ะ อ้าวเฮ้ย เกือบเกือบเกือบ สัมภาษณ์เรานี่เกือบโดนเข้าเลย ฮะนี่เดี๋ยวพี่จียินต้อนรับนะครับแล้วก็ไปหาพี่เจที่นู่นได้เลยนะรู้ป่ะพี่เจนะถ้าถ้าเขาจะให้เซ็นนะเขาจะเขาถ้าใครไปรอเขาเขาให้เซ็นทุกคนให้ถ่ายรูปทุกคนแต่ต้องต่อแถวนะ เขาจะเป็นคนสุดท้ายอ่ะที่อยู่นะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแกนั่งให้เซ็นอยู่คนเดียวต้องนั่งโต๊ะด้วย โอเคครับ
ยิง พี่
ไม่ฟาวเหรอ
ไม่ฟาวอีกดูดิ ดูดิ
เจเจ
สี่หนึ่งเร็ว เออไป เซตอีกแล้วเซต
มาเดี๋ยวให้เจได้เจได้ เจไหน
เนี่ย สวย
ฟาวอีก มาแล้วเติมแล้วยิง
เอาหลายคนแล้ว เอาละ เอาไป
หมดเวลาครับหมดเวลาหมดเวลาครับ ไทยก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะพี่พี่อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย พี่โอนะครับแล้วพี่ผู้หญิงครับ
เอ๋ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ อันนี้ครับก็นักเตะไต้หวันครับก็ไปขอบคุณ แฟนบอลครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกัน ไปอย่าลืมไปขอลายเซ็นที่นู่นนะ โอเคโอเค
สองศูนย์
โอเคครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ท่าใครวะเนี่ย ยืมท่าใครอ่ะเนี่ยสิบแปดเนี่ยนักเตะครับก็ไปขอบคุณกลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์ เออกลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์ มาแล้วครับ อันนี้ก็มาโซน hardcore
Thailand hardcore
นักเตะไปแล้ว อันนี้ก็เชียร์ไทยครับ นักเตะก็มาขอบคุณครับแฟนบอล เชียร์ไทยเชียร์ไทย
อ๋อเดี๋ยวไปเยือนเยือนบ้านเขานะ
นี่ครับก็เชียร์ไทยครับ power ครับก็ร้องเพลงครับให้กำลังใจนักเตะนักเตะก็มาขอบคุณแฟนบอล โอเคครับนี่
ไอ้นั่นน่ะตามไปอ่ะ
ใครนำวะเนี่ยเจเหรอนี่เจมาเจนำครับเจ ชนาธิป สรงกระสินธ์ ส่วนด้านนี้ก็พ่อจุนเห็นปะพ่อพ่อจุน เจเจครับเจ
น่าจะซ้อมตอนเย็นน่ะเราเห็นหรือกลางวันน่ะแหละ
ใครอ่ะ
นี่แหละ
เออมิกกี้สันนะ เข้าไปอ๋อ มาแล้วนักเตะมาแล้วครับ
บ๊ายบาย <laughs>
คิดอะไรก็ไม่ออกก็ต้องส่งชนะ
ยังยังยังมีอีกคนนะครับอยู่พ่อแม่เลย
พิเกสัน
มงเข้าฟิลิปปินส์อ่ะ
นี่ครับบรรยากาศครับอันนี้ตอนเลิกครับไป กลับกัน
The locals now in Please save your belongings before leaving, and don't forget to collect any item from the
บรรยากาศหลังจบเกม อันนี้ก็จบจบเกมแล้วครับเราก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับไปเดี๋ยวนัดหน้าก็ หาไต้หวันเราก็บดไปเยือนไต้หวันครับแต่วันนี้ชนะในบ้านแล้วเดี๋ยวนัดหน้าเจอกันว่าผมจะพาไปที่ไหนเดี๋ยวเจอกันครับโอเคไปละ นี่ครับราชมังกีฬาสถาน ไปครับเดินตามหาน้องบอยเฮ้ยโอ้โห บอย เป็นทีมชาติไทยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดี
เป็นทีมชาติไทยว่ะ
ขอบคุณมากนะครับผม
เป็น birthday birthday เหมาหมดเลยครับ
โอ้ย
นะไปทุกที่ที่มีบอล ไปทุกที่ที่มีบอลครับน้องเปรมครับ เปรมเปรมเปลี่ยนทีมเชียร์แล้วครับเปรมเปรมท่าเรือ
ในเมืองทอง
เปรมเปรมเมืองทอง
อ่าเป็นเมืองทอง
เป็นบีจีเป็นบีจีเป็นบีจีไม่เป็นด้วยนะ
น้องก็เชียร์ทุกทุกที่นะครับทีมชาติไทยไปทุกที่นะครับ
เพิ่งเพิ่งวันเกิดเนี่ยอุดหนุนเลยเหมาเหมาครับนี่ครับเปรมครับ สีสันไทยลีกเนี่ยคนนี้เลย ครับ อุดอุดหนุนเลยอุดหนุนเลยอุดหนุนเลย อ่ะ
อ่าน้อง
อยุธยาเมืองทอง
ขายดีดีอะไรนะครับอะไรนะครับอะไรนะครับ
อยุธยา
โอ้แน่นอนเฮ้ยแล้วคนเนี้ยเนี่ยอันนี้แฟน เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
ศูนย์ครับสองศูนย์ครับ
เสียดายน่าจะตุนไว้เยอะหน่อยนะ
เดี๋ยวเจอกันที่ไต้หวัน
โอเคเฮ้ยเราไปเหรอ อ๋อตกใจ โอเคครับ แนะนำอีกทีครับชื่ออะไรครับพี่
ยอดครับ
ครับวันนี้เป็นไงพี่บรรยากาศแล้วความรู้สึก
ก็แบบว่าเราก็ลุ้นๆกันแหละ
เนาะ ผมอยากให้สามลูกสี่ลูกประตูได้เสียเก็บไว้ก่อนเนาะ
แต้มไง
เออนะนะนะ
เพราะว่ายังไงเราแมตช์หน้าเราไป
ฝากฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยพี่ทีมชาติไทย
ยังไงก็ช่วยกันเชียร์
ใช่ ถ้าไงมาเจอพี่ยอดได้นะจะอยู่นะหลิม นะโอเคครับเอาครับสวัสดีครับพี่อ่าสวัสดีครับ
ครับผม
อ่าแนะนำตัวอีกที
วันนี้สองศูนย์นะครับผม
ครับ
ครับขอฝากความปรารถนาดีไปถึง
อ่า
ชาวกระต่ายแสบบีจีทุกคนนะฮะ
ครับ อ่าฮะมีมีฝากฝากฝากถึงไอ้นี่หน่อยไอ้เนี่ยครับแฟนบอลทีมชาติไทยด้วย
ทีมชาติไทยนะครับขอให้ที่สิบสี่เปิดทีวีนะครับน่าจะแข่งประมาณเท่าไหร่นะ
ครับ
ทุ่มทุ่มไม่แน่ใจ
ใช่ปะ
สิบสี่นะเชียร์เปิดทีวีแล้วก็
นัดหลิมไปปะ
บีจีสปอร์ตก็น่าจะไป
ไปนะอ่านัดหลิมถือนัดหลิมบอกเลยว่าว่าว่าจะให้ยังไงท้ายท้ายผลดีกว่าท้ายผลว่าสกอร์ก็ได้เนี่ย
เข้าไปที่ เพจของ
กระต่ายแสบอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวทาง
ใช่
ที่เป็นแอดมินเขาจะแจก
อันนี้ก็นัดหลิมได้นี่ก็ได้ถ้าใครให้ทายสกอร์มาว่าเท่าไหร่ โอเค อ่าแล้ว ก็ได้ภาพพอจากนัดหลิมเนาะ
ครับผม
โอเคครับ โอเคโอเคโอเค
ในรถเหลืออีก
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ